เอาเริ่มต้นด้วยเรื่องเศรษฐกิจนิดนึงดีกว่านะคะ วันนี้ครม.เห็นชอบแผนการคลังระยะปานกลางคือปี หกเจ็ดถึงเจ็ดศูนย์ โดยที่เราถ้าพูดถึงเรื่องของ การคลังก็ต้องพูดเรื่องการเงินนโยบายเงินอัตราเงินเฟ้อด้วยนะคะ ซึ่งสำหรับเป้าหมายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยก็จะตั้งอยู่ที่ช่วงร้อยละ หนึ่งถึงสาม ที่จะ ให้อัตราเงินเฟ้อไม่เกินนี้นะคะ แต่ว่าในช่วงท้ายปีของปีนี้ระดับอัตราเงินเฟ้อก็ก็ค่อยๆลดลงมานะคะ เพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยกรอบ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ มันก็เป็นกรอบเดียวกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ก็จะให้ความยืดหยุ่นเพียงพอที่เราจะรับมือกับความผันผวนในอัตราเงินเฟ้อของทั่วโลกและที่จะมากระทบกับของประเทศไทยนะคะ
ค่ะ
ส่วนแผนการคลังเนี่ยเราก็ตั้งเป้าว่า ในระยะต่อไปเนี่ยจะเราจะลดการขาดดุลการคลังลงมานะคะจะทยอยทยอยการขาดดุลนะคะอย่างปีนี้ก็ขาดดุลน้อยกว่าปีที่แล้ว
ครับ
ห้าพัน ล้านนะคะ แล้วก็ปี หกหก หกเจ็ด ก็จะมีการขาดดุลน้อยลง แล้วเราก็ตั้งเป้าไว้ว่าใน เอ่อ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยจะการขาดดุลทางการคลังจะต้องไม่เกินร้อยละสามนะคะ สำหรับปีงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ